สีงามอยู่ดอกเว้ย สีงามกว่าข้างก่อนอยู่
มันมือเลย
อะไรกัน
เกิดมันมือเลย
ยืนเงียนดีกว่า
ครับ
ยืนเงียนดีกว่า
ตัว ตอนแรก
พ่อเปิดพ่อเปิด เสียลายก่อนดิ พ่อเปิดนั่นเสียลายก่อน เออ นั่งเพื่อนมาก็จะให้ อันนี้ละเราลงแล้วเนี่ย ก็จะจับตัวหามึงนี้ละก็เลยเอานี่เลย มันผ่าน บ่โดนดอกบ่โดนดอก เฮ็ดโรงทานนะครับมื้อนี้งานพุทธาภิเษกหลวงพ่อทองคำนะครับที่วัดโพธิ์ศรีทุ่งนะครับ
พระอินทร์ต้องยืนอยู่สูงๆ เหลือบัดนี้กายเลี้ยงเท้าเทวราชองค์อินก่อนแล้ว
หลอดหลอด
ได้เป็นองค์อามาลินอยู่เมืองเหนือสวรรค์ฟ้า
น้ำเย็นยายน้ำเย็นน้ำเย็น
มีพระชายาได้เจ็ดพระนามขนานซื้อคือสังฆาธิราชเทวอ่างนันตนา
น้ำเย็นก่อนยาย ฮะ บ่เอาเอากินบ่ขนม
เทเวโทเป็นเสือเท้าโดยดังนอเดียวกันอมาลินทรไพศาลคือพระองค์เอ้ พระอินทร์นี้ มีสหัสในเท่าเป็นน้ำพระอินทร์นี้มัคคโวเป็นสื่อเท่าพระองค์อ่างเป็นอาจเห็นพวกพ่อแม่พี่น้องเอิญว่ามัคควานเจ็ดพระน้ำไข่ขาดแน่จริงบ่มีดนอนุสนคอยฟังบันตอนปลายสิได้เราพระอินทาธิราชเจ้าเพิ่นมาอะไรอยู่สวรรค์ ไม่เสพนันเหตุโยสามพระองค์สุธรรมาสุนันทาสุจิตตาสิอยู่นำพระองค์ทีสุดสดาเมื่อนจอยไปใส่บ่หูบอนควงเทอินเลกลอมโดยขานี้สองบังนี้
หยิบหลอดความเลยนะครับ
โอ้โอ้โอ้
หยิบหลอดความเลยเด้อ
โอ้ โอ้โอ้น้อง
องค์อินเมียวา โอ้ย
คุณพระรักษา
หยิบเอาเลยลูกหยิบเอาเลย
สุธรรมาสุนันทาเอ้ย
เอาหลอดความเลยหยิบเอาหลอดความมาหยิบเอามาหยิบเอา
เทพบุตรเทวดาเพียง
มาเอาลูกมาเอา
มานับเบิ่งเมียพระอินทร์มาครบบ่
สิพี่บุญแล้วบ่ได้ยังสิพี่เงินเด้อพี่น้อง
มาเบิ่งมาเบิ่งมานับ
สิบอก
เมียกูมาครบพอสีบ่นี่
นับเบิงเมียพระอินทร์เบิงมาครบบอ
หนึ่งสองสามโอ้ย หนึ่งสองสามมันก็บ่ครบหรอกค่ะน้อย
มึง มึงนับไม่เบิ่งดู
นับใหม่อีกจักเทื่อเอาใหม่หนึง
ให้มันหอดซีจักเทียได้ไหมเว้ย
หนึ่งสองสามโอ้ย
มึงจะหนึ่งสองถาม
บ่เห็นเด้
หนึ่งสองสามสี่เอาครบอยู่ค่ะน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงบ่เป็นพระอินทร์ มึงบ่ฮู้ดอกไอ้กูพนับมัน
ผู้บ่มี
เออ
ผู้บ่มีหูแก้วตาทิพย์เบิ่งได้ก็บ่เห็นดอกค่ะนี่
สุธรรมาสุนันทา สุจิตตาอ้าว
แม่สุธิดาไปใส่ละนะ
แม่นบ่ล่ะ บ่เห็นผู้หนึ่ง
บ่เห็นตี
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่ใส่
โอ้ยหัวงอก
ไว้
เมยดา เมยดา น่ะ ตัวพระอินทร์เนี่ย น่ะเห็นบอล พระอินทร์ก็ยังได้เงินเด้
นะครับเอ้ยเฮ็ดโรงทาน
ขอบคุณขอบคุณ
น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ บ้านทุ่งฝนนะครับ นี่งานพุทธาภิเษกหลวงพ่อทองคำนะครับ
น้ำแข็งทุ่งฝนติดมานี่เด้อ อ่ะ สิสอดซองเบิ่ง
ซองเบิ่งพระอินทร์
แล้วบัดนี้อินสิตัดซองแจงสอดซองสอลายันพุ่งแล้ว ลองลงไปทางอมรโคทวีปแดนนอดินกูอ่อนอุจจาระยาโคเมืองมองหาบ่เห็นไง ในสมผู้ทวีปกวงสิมองแล้วนั้น เป่าแอน อันว่าเสทวีปกวงมองเบิ่งบ่เดียวเห็นพูนแล้วหามหาสมุทรหลวงสีซองหาบ่เห็นน้อง ยามมาเดี๋ยวเลยจองละน้องน้องละเรียกปาก คุณเดสุดสดาเป็นนกน้อย ง้อยหนองน้ำแม่นนกยาง โอ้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  โอ้นั่น
บอกไปตาลิตนแท้องค์อิน
เดี๋ยว ค่อยตาบ่ค่อยเห็นกันไหน
ซองไม้มันกันน่ะ
ซองไม้มันกัน มองไปกับบูรพาตะเวนออก เห็นแต่กกกอกเนิงจมน้ำนกเจ้าง้อย
วาย
มองไปกับดงหลวงแต่ไม่ใหญ่
เห็นแต่
เห็นแต่ไม่ใหญ่แหล่แล้วหลงบ้านแบกเสียม
หาหน่อไม้
หาหอยหากระปูไปสลัดย่ามนี่ ปา เห็นละ
เห็นอยู่ใส่กัน
เขี่ยวหมากจักจักอยู่
อันนั้นไม่ใหญ่ดา
ไม่ใหญ่ดาเนาะ
ว่ามันสุสดาเมียเจ้าได้น่ะ
เบิ่งเบิ่งปาด น่ะ ทางไปสวรรค์มาสมาหกแท้
มันบ่มีผู้ไป
แต่ว่าทางไปนรกมันคือแปดแท้
ไปหลาย
แต่ว่าทางไปเมืองพญาแถนมันคือบ่มีผู้ไปหอ
ไกลไกลไปสิไปหอด
บาดทางไปรีสอร์ทมันคือไปทั้งผัวทั้งเมียแท้เนาะ บักเอาแค่นี้ละ โอ้ย
หมอแค่มันตื่นยุบไปนั่น
เมื่อนึง ผัวเก่าจิกเข้าไปรีสอร์ทเมียกับผ้าจิกไปรีสอร์ท เปิดประตูมาพอกัน บ่หูจักคนสิเว้าจ้ะสั่นเท่าข่อยกับเจ้าเจ้ากันเด้อเพิ่นว่า
เจ้าคือหยังองค์อิน
เว้าเรื่องกันนี่แหล้วพ่อพ่อกันนี่แหล้ว บัดนี้ล่ะบัดนี้ล่ะ บ่เป็นกูดอก กูศิลปิน
หมอแค้นบ่
กูศิลปินแห่งชาติ ฮะ อ่า
เฮ็ดจังใดสุสดาจังสิได้ขึ้นมาเมืองสวรรค์
บอกกับบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวนี้สุสดาเป็นนกกระย่างขาวแล้ว เป็นเพราะนางบ่ทำบุญสร้างทำท่านนำหมู นอนอยู่เฮือนปะแต่แป้งแย่งหน้าแวนบ่เศร้า เขา วัดกับบ่เข้าพระเจ้ากับบ่นบ บาทกับบ่ใส่สุสดาย่านแต่ผัวบ่มักบ่ฮักนอนอยู่พุ่นละเบิ่งแต่โทรเบิ่งแต่โทรศัพท์ที่ในห้อง
ถ้าแป้งแต่งตัวกับบาปสบกัน
โอ้ยก็ผิดเลยเนาะ
โอ
ถ้าแป้งแต่งตัว
้ พอได้ขาสัตว์ในชีวิตนี่ก็บาปสบ
บาปเบิด
บาปเพราะความสวยความงาม
บาปบาปอยู่
มาสร้างว่า
อืมผู้นี้เราจะแต่งตัวอะไร สัวสิขึ้นรถได้ว่าสันกูขึ้นมาสองเทียลงไปยังแต่งตัวอยู่
โอ้ย โมแมนดอก คิวก็มาเขียนบางรถจอดไฟแดงนี่ดอกกันว่าก็ได้
เออ อ่ะ บัดนี้บ่ได้อายซึ่งเป็นองค์อินทาเทวราชซึ่งเป็นห่วงถึงนางสิเป็นนกกระยางขาวก็สร้าง
โดย
อายก็เป็นห่วงเมียของอายเช่นเดียวกันเพราะเราบ่ทำบุญสร้างทำท่านนำมูฉะนั้นอายสิปลอมร่างเป็นนกกระยางขาวตัวผู้ ลงไปเอาสุสดาขึ้นมาเมืองสวรรค์หาพวกน้องๆจะได้ล่ะ
อุ้ย ไปละสิมาบอกกันนี่
ไปทุ่งฝนบ่แน่ใจเด้อ ถ้าลงไปแล้วย่านบ่มา <laughs> อ่ะมาอยู่ดอกเมียสามคนอยู่ คันไปพ่อไม่อยู่ทุ่งฝนก็บ่แน่ใจเด้อบัดนี้ ก็เลยก็ได้ งาบัดนี้ฟังอีกก่อนเด้น้องพ่อแม่มาฟังลำ ขอท่านนำกอดเด้อลุงป้าอามคุณพ่อคุณแม่ทำบุญสร้างฟังลำอยู่ดึกดื่นเด้อเมื่อเมื่อยมอกคืนจวนไข่ไก่สิขัน เดี๋ยวนี้นั่นดึกดึกแล้วสร้างอวยเงยง่วงมีหมูดาวลาดวงสิอวยเอียงเลี้ยงสอนหมูหมานอนหมดเยี่ยงเสียมร้องอ่อนบักกล้วยอ่อนหอมลายแดดดัง หอมดอกซอนหอมตุ้มเขาใส่ดังยอมแม่พวกเจ้าตั้งสลับมวนบ่ยอมดีดีน่ะแรงน้องลง นั่งน้ำจนป่านนี้หมอลำดีไผกะหาวหาวนอนก็ลบตื่นไทบ้านตื่นมาหอ ตื่นสองแค่บ่เบื่อยามมาเท็ดเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กุณาลาดมาในงานทำบุญบอกคุณเที่ยงเถียงปออ่อยทั้งเด็กน้อยฟังลำดีนิดอีกลีเอาละเด้อบัดนี้มาฟังข่อยต่อนิทาน สุธรรมานาถน้องแก้วเก่งเมียหักสุนันทาคือกันสุนันทาเมียแพ้ อยู่ของเด้อสวรรค์ฟ้า เฮสิไปเอาล่าสุสดาขึ้นจากฟัง นางไอ้นางให้พวกน้องเมาอยู่สัน สวรรค์ฟ้า ถ้าพี่ชายได้คำแพง ไอ้น้อไอ้น้อ
ฝ่าวไปฝ่าวมาเด้อองค์อินเด้อ